การที่บอกว่ามีเงินติดกัณฑ์เทศน์เนี่ยจริงๆแล้วคือเรื่องพวกนี้จำเป็นมากน้อยแค่ไหน
ก็ไม่จำเป็นต้องมากมายก่ายกองอะไรแต่การติดน่ะเป็นการบูชาบูชาธรรมแต่ให้ทำพองามๆอย่ามากเกินอย่าน้อยเกินเป็นล้านเป็นแสนก็ก็มากเกินไปอีกก็ถวายพอเป็นเป็นเครื่องบูชา
อืม อืม หลวงพ่อครับทำไมการเทศน์ถึงมีหลากหลายแบบมากเลยครับ
หลากหลายยังไง
เคยได้ยินมาเนี่ยบางท่านก็เทศไปตามไปตามปกติอะแต่บางที่ก็จะมีใส่ทำนองเข้าไปแล้วบางที่ก็จะทำนองเนี่ยคือผิดแผกแตกต่างกันบางทีก็คล้ายเป็นการแหล่อะไรเงี้ย
เอาหลวงพ่อตอบเองนะเป็นวิวัฒนาการตามใจผู้ฟัง
ตามสังคม
ตามสังคมเช่นว่าเทศณบัดนี้อาตมาภาพจะแสดงธรรมผู้ฟังก็เฉยๆไม่รู้สึกมีอารมณ์ร่วมอะไรแต่พอใส่ทำนองเข้าไปหน่อยดนตรีเข้าไปอีกก็รู้สึกคลึกครื้นรู้สึกมีอารมณ์ร่วม
อืม คือดึงความสนใจเข้ามา
ดึงความสนใจ
อ๋อ
ดึงความสนใจ
แต่ไม่ผิดวินัย
เอ่ออันนี้ถ้าพูดตรงๆล่อแหลมนะ
อ๋อ
พระพุทธเจ้าบัญญัติไว้ว่าการแสดงธรรมนั้นต้องไม่ใช้เสียงเอื้อนเสียงเอื้อนที่เป็นเหมือนการร้องเพลงทีนี้การแหล่ก็ถ้าแหล่แล้วมุ่งเนื้อหาสาระ
อืม
ไม่ถึงกับเสียกิริยา
ครับ
ก็พูดตรงๆอ่ะอย่าให้เหมือนไวยพจน์เพชรสุพรรณคือไวยพจน์คุณเป็นนักร้องนะก็สามารถบันเทิงได้เต็มที่
เออ
แต่เราเป็นนักบวชนะก็ไม่ควรถึงขนาดนั้นโยมก็อย่าไปเลยเถิดโยมก็ทำให้พระเสียคนด้วยนะตัวโยมเองนะ
ครับ อ่า
คือบางทีพระท่านก็ลืมไปโยมชอบกันเลยแหล่กันสะบั้นเลยมีดนตรีหางเครื่องชิงฉาบระนาดตามไปอย่างเงี้ย ไม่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 งาม
จริงๆไม่ไม่งาม
ไม่งาม
หลวงพ่อแล้วความเป็นจริงการเทศมีกี่แบบครับ
จริงๆมันก็มีแบบเดียวนั่นแหละคือการมุ่งให้ผู้ฟังได้รับประโยชน์เพียงแต่ว่าปัจจุบันนี้ก็มีการปาฐกถา
ครับ
ยืนนะบนโพเดียมหรือว่านั่งเก้าอี้หย่อนขาให้โอวาท
อืม ครับ ครับ ครับ
กล่าวเปิดกล่าวปิดแล้วก็นั่งธรรมาสน์ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมีวัตถุประสงค์เดียวคือต้องการให้ผู้ฟังได้รับประโยชน์แล้วแต่ว่าที่นั้นๆจะเหมาะยังไงเช่นในโบสถ์เนี่ยไปยืนพูดในโบสถ์ก็ออกจะไม่เคารพแต่ถ้าเป็นศาลาประชาคมเป็นห้องประชุมโรงเรียนยืนก็ดูดีนะเป็นกันเองกับผู้ฟังดีเช่นพิธีเปิดงานพิธีปิดงานไปนั่งบนธรรมาสน์มันก็ไกลผู้ฟังอีกถ้านั่งเป็นเก้าอี้ก็ดูไม่ห่างไกลจนเกินไป
อืม แล้วการเทศในแต่ละครั้งเนี่ยจริงๆแล้วคือต้องเข้ากับบริบทในการที่จะไปในงานนั้นๆไหม
โอ้อันอันนี้ชัดเจนเลยหมายถึงว่าถ้างานศพก็ต้องเทศในเนื้อหาสาระที่เกิดแก่เจ็บตาย
อืม อ๋อ
มีตัวอย่าง งานมงคล งานฉลองก็ต้องเทศให้เขาฟูใจเนี่ยแม่สร้อยแม่แก้วสร้างหอระฆัง
อืม
จะไปบอกว่าการสร้างหอระฆังคือการสิ้นเปลืองไร้สาระประโยชน์ <laughs> ผู้ฟังจะเอาบุญกุศลมาจากไหนเพราะพระเล่นมาตำหนิติเตียนคนเราต้องไม่ยึดมั่นถือมั่นนะโยมนะพ่อแม่ก็ตายไปแล้วคนตายก็ไม่มีประโยชน์อะไรหรอกไปทำปุ๋ยก็ไม่ได้ขายก็ไม่ได้พูดจริงนะฮะ
อืม อืม
แต่พูดทำไมก็ทำไมไม่ปลอบประโลมให้จิตใจของผู้สูญเสียนั้นเกิดความแช่มชื่นบ้างว่า
อืม ครับ
โยมความเศร้าโศกเสียใจนั้นในฐานะเราเป็นมนุษย์เราก็พึงมีเป็นเรื่องธรรมดา แต่ขอให้เราเศร้าโศกและก็ตั้งใจทำคุณงามความดีงานฉลองก็พูดให้เขาให้กำลังใจโยมสร้างหอระฆังมาหอระฆังนี้ก็เป็นเครื่องนำบุญสมัยก่อนไม่มีอะไรก็มีระฆังนี่แหละปลุกคนให้ตื่นมาใส่บาตรอันระฆังโยมจะทำหน้าที่สื่อ
อืม อืม
สื่อได้บุญมากกว่าหนังสือพิมพ์อะไรก็ว่าไปให้
อืม หลวงพ่อแล้วอย่างการที่บอกว่ามีเงินติดกัณฑ์เทศน์เนี่ยจริงๆแล้วคือเรื่องพวกนี้จำเป็นมากน้อยแค่ไหนครับ
เอ่อถ้าพูดตามหลักแล้วมันมาจากเรื่องการบูชาธรรมบูชาพระธรรมก็มากบ้างน้อยบ้างสมัยก่อนห้าบาทสิบบาทสองบาทสามบาทก็ไม่จำเป็นต้องมากมายก่ายกองอะไรแต่การติดน่ะเป็นการบูชาบูชาธรรม
ซึ่งก็คือพึงกระทำ
พึงกระทำแต่ให้ทำพองามๆอย่ามากเกินอย่าน้อยเกินแต่พอถวายเป็นล้านเป็นแสนก็ก็มากเกินไปอีกก็ถวายพอเป็นเป็นเครื่องบูชา
อืม อืม ก็ดูตามความเหมาะสม
ดูตามความเหมาะสมอย่าลำบากอะไร
ดูตามฐานะด้วย
ดูตามฐานะด้วยอย่างนี้
อืม เข้าใจแล้วหลวงพ่อขอบคุณครับ
อ่าเจริญพร
อยากฟังรายการธรรมะทำไมแบบไม่ต้องใช้อินเทอร์เน็ต ใช้กล่องวิทยุธรรมะสะดวกกว่า ติดต่อสั่งซื้อได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม แปด เก้า สี่ ห้า หก หก หก